วางไป ดี เอาไว้บนหัวพี่โต มีเป้าแบบเนี้ยมีเป้า
ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีตังค์ซื้อ
เอ้ยมีเปล่าวะน่ะ
กาต้มน้ำร้อนเหรอ
เออใช่มีโอวัลตินซองมะเคยแต่เล่นของกระจอกกระจอกสินะก็เข้าใจอยู่
เน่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 แบบนี้เขามาอวดของ ชุบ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  น้องมานั่งตรงนี้ก่อนพี่เมื่อย เอ๊ะเป็นไงบ้างน้องคบกับพี่ดีไหม
ชีวิตแย่ลง
ฮะว่าไงนะ
หมายถึงผมจะไปบางปะกง
อ๋อแถวนั้นอากาศดีมากเลยนะ
อยากจะโบกสักทีหนึ่ง
ฮะว่าไงนะ
หมายถึงโบกรถให้พี่ไปเที่ยวครับ
อ๋อเจ้าหนูนี่เด็กดีจริงๆเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเราไว้ดูเล่นสักตัวหนึ่งนะ
ผมไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
เออไปไปไปเดี๋ยวพี่มีภารกิจบูลลี่
ผมไม่กินเยลลี่
บอกว่าบูลลี่โอ้ไปไปไป
น้องเป็ดดูละครไหมลูก อ๋อ ดูเหรอ โอเค
ดักกี้ไปยัง
ยัง
เอ้า นั่งทำอะไรอะ
ดูละครไง
เดี๋ยวนี้เป็นเด็กติดละครตั้งแต่เมื่อไหร่
โห ฉันดูนานแล้ว
ไปเร็วนัดกับเพื่อนไว้
รีบก็ไปก่อนสิคะ
อ้าวเป็นเช่นนั้น
ถ้าไปข้างนอกนะ เดี๋ยวก็เจอพวกโตเต๋กับลูกน้องมันไม่อยากเจอ
เออว่ะเกลียดที่หน้ามัน
มาแล้วพี่โตเตะแอดตึงหนืดบุพเพสันนิวาสทำให้พวกเราต้องเจอกัน
บุพเพอาละวาดเลยดิ
ฮะว่าไงนะ
หมายถึงพวกเราได้อาละวาดพวกมันครับ
อ๋อน้องนี่ขยันพูดผิดนะ
เฮ้ย แล้วเข้ามาห้องฉันได้ไงเนี่ย
เอาก็เดินมาดิ ตึงหนืดจัดการ อุ้ย อุ้ยบอกว่าให้จัดการของอ่ะจะไปบูลลี่มัน เจ้าน้องนี่หลายทีแล้วนะฮะยังไงหลายทีแล้วนะหลายทีแล้วนะ
ขอโทษครับ
ไปจัดการ จัดการไปเจ้าหนู
ครับ โอ้สวัสดี
ครับเฮ้ยอะไร เอามามา หลายทีแล้วนะตัวนี้ทำผิดทำพลาดจะเป็นลูกน้องพี่ได้ไง
ผมไม่อยากเป็นลูกน้องคุณ
ฮะว่าอะไรนะ
ผมไม่ของสัมมนาคุณ
อ๋อเตรียมตัวโดนบูลลี่ได้เลย อ่ะเอากล่องไปดูมีเปล่าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
นู่นสิ
เฮ้ย พี่บอกเฮ้ย
หนูหนูหนูไม่มีอะ
บูลลี่ step หนึ่งผ่านไป ไม่มีก็ต้องเตรียมตัวไว้
ค่ะทำไมต้องรอพวกเราด้วยคะ
เพิ่มระดับไปน้องเอาไปวาง วางไป ดีเอาไว้บนหัวพี่โต เฮ้ยหลายทีแล้วนะ เอาไปวางบนเครื่องสิเราจะได้บูลลี่มันต่อ เดี๋ยวรอกดให้พี่นะเข้าใจ
ครับ หัวผม
มีเป้าแบบนี้มีเป้า
ไม่มีหรอกค่ะ
พวกเธอนะได้แค่ดูอะ โชว์ไปน้อง
ครับ
เออว่าน้องสอนง่ายเดี๋ยวเวลาโชว์แล้วจะหนูไป มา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  ฮึบ อะไรของคุณเนี่ย
รับไม่ดีมาว่าผม
เงียบ
ครับ
ต่อเนื่องมาสามอันรวด อืมนี่นี่นี่ มามามา มามามาใส่ดีๆ วิวไง มีเป้าแบบนี้มีเป้า
ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีตังค์ซื้อ
อืมก็ได้แต่ดูไปก่อนนะ
จำเอาไว้
น้องใส่ เฮ้ยพี่บอกให้กดเบาๆไงมันขายขี้หน้าเขาไหม ไม่มีก็ต้องนั่งดูไปเข้าใจปะ
ค่ะ
จะน้องส่งเลย
ครับ
ฮึบฮึบ ชุบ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  อย่าอิจฉานะเพราะเราไม่มีจะบอกไว้แค่นี้แหละจะน้องกดเลย นี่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 
ทำไมพี่ชอบบูลลี่คนอื่นจังเลยคะ
นั่นสิ หมาหน้าย่น
แต่มันบลูด็อก
น้องอยากเล่นป้าแบบเนี้ย
อยากค่ะ
ก็ได้แต่นั่งดูนะ มามา พอแล้วไปที่อื่นต่อดีกว่าตำแต้ม
ถึงมือครับ
อืมไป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 เก็บด้วย ไป
พวกพี่ลืมกล่องอะค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อให้ลองจับดูนะไม่รู้มีปัญญาจะได้จับอีกหรือเปล่า
พี่บูลลี่หนูหนักเลย
เฮ้ยพูดเกินไปนะ
ว่าพี่เหรอ
เฮ้ยร้องไห้เกินไปละ
โกรธใครอ่ะ ไปเอากล่องมาเร็วไม่รู้มีปัญญาจะได้จับอีกหรือเปล่า
มันไปยังวะ
มันไปแล้ว
เจ้าโตเต๋มาอวดของผู้ฉันแล้วยังมาบูลลี่อีกเหรอ
หมาหน้าย่น
อะไร
ทัลลี่มีนะ
จะไปโชว์มันคืนเหรอ
เฮ้ไม่กล้า ทีมไหนจับจรวดของฝ่ายตรงข้ามได้ คนนั้นเลี้ยงน้ำนะเว้ยจำไว้
เดี๋ยวเราฝั่งเดียวกัน
เออ ลืม
ทีมฉันส่งตัวแทนไป รี่ไปล่อน ล่อนจรวดสิไม่ใช่ล่อนเอว
ขอด้วยค่ะ
นี่มาขอกันแบบนี้ก็เขินด
จีรวด บ้าบอ ใครก็จะมาขอเองแต่งงาน ขอไปทิ้งยังดีกว่าอีก
เนี่ยแต่งชอบว่าเพื่อน
ดักกี้รับดีๆนะ ดักกี้รับดีๆนะ
เดี๋ยวคุณไม่เกี่ยวเดี๋ยวผมอะไปรับแล้วคุณล่อนมา
อ๋อเออ ถือว่ารับได้สวย เมาไป
ซามง
ส่งมา
อีกแล้วเหรอ
ไม่มีทางรับได้หรอกฟังเองอะ
เฮ้ย อย่าดูถูกเขาเมา
มาเลยแต่งเพื่อนเลย
จะมาบูลลี่คนแถวนี้เหรอ
ครับพี่โตช่วยผมถือหน่อย
เออได้ได้ได้
เมารับดีๆนะ
เออ
เฮ้ย เจ้าโต
กล่าวขานชื่อผมเหรอ ผมเองโตเต๋ ไอ้ลูกน้องหายไปไหนวะ
ผมเองถึงเลย
เฮ้ย แล้วไปครอบทำไม
เขาจับผมเข้าลูกพี่
โอ๊ยอะไรอะไรอะไรเนี่ยเอาออกเฮ้ยเสียศักดิ์ศรีหมดปล่อย ปล่อย
ไม่มีใครกล้ามาสั่งเขาเมาหรอก
ปล่อยด้วย
ไม่
คนที่สวยที่สุดคือผมเนี่ย
ย่า เย้
จะเกิดอะไรขึ้นนักเลงเจอคนบ้า
นั่นดิ
เอ้ยพี่เมาอยู่ฝั่งนักเลงสินะเพราะโหดขนาดนี้
คนบ้า
เฮ้ยบูลลี่มันให้เต็มที่เจ้าหนู
เอ้ยมีเป้าไหมนะ
กาต้มน้ำร้อนเหรอ
เออใช่มีโอวัลตินซองมะ
เฮ้ยอย่าไปเล่นตลกตามมันสิ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักเลงเจอกับหยุดเลย
เคยแต่เล่นของกระจอกกระจอกสินะก็เข้าใจอยู่
อยู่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 
เดี๋ยวผมใช้เอง
เอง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 
ไม่ต้อง
แบงมันด่ามาว่ะ
มานี่
ครับ มันด่าผมครับ
แล้วบอกเก่าห้าวไง
ผมไม่ใช่ปลาเก๋า
พวกฉันก็โดนบูลลี่มาเหมือนกัน
นายน
อะไร
มันกำลังเศร้าโศกเสียใจขยี้ไป อุ้ยขยี้ดูสิ
เดี๋ยวมันก็จะมาอวดและบูลลี่พวกเรากัน
มันบูลลี่ผมครับ
โอ้ยแล้วจะฟ้องทำไม เสียชื่อแก๊งไถเงินหมด
เราไม่เคยเจอนักเลงเลย
แล้วเราไม่ใช่ไง
เราตัวปลอม เฮ้ยพวกเองตัวปลอมเหรอ
ตัวจริงตัวจริง
แน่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 แบบนี้เขามาอวดของแน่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 แบบนี้เขามาเหยียบเหยียบ
เฮ้ย
เห็นไหมคะเขาบูลลี่อ่ะ
เราไม่เจออะไรแบบนี้
เฮ้ย กลัวอะไรพวกมันน่ะ
ต้อมแต้มใส่ไป
ตั้งชื่อผมก็เรียกผิดผมถึงนืด
แน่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 แบบนี้เขาเรียกการโชว์
แน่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 แบบนี้เขาเรียกอวด
เอากดไม่บอกลูกพี่เลย
เห็นไหมคะเขาโชว์ของเสร็จแล้วเขาก็อวดแถมยังมาบูลลี่ด้วยอ่ะ
น่าเจ็บใจ
โอ้ย
แน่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 มีเป่าไว้แบบนี้
แน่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 โดนบูลลี่แล้วเป็นไง
อุ้ยกดไม่บอกลูกพี่เลย หลายทีแล้วนะทำให้ขายขี้หน้า
แน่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 ลูกพี่ล้มแล้ว
อะไร แน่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 
แปงแปงเพื่อนคุณอะไหวไหมเฮ้ยไหวเปล่า
แน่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 เข้ามาจะไม่ไหว เป็นไงเคยเห็นเปล่าแบบนี้
เห็นเปล่า
เอ็งต้องไปแกล้งมันนะเว้ย
เมาไม่กล้า
ต้องกล้าเดี๋ยวตอนมันล้อเอานะเว้ย
เออก็ได้
แน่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 เดี๋ยวผมรับให้หมด
แน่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 เดี๋ยวผมนะกดเลย
อะไรเนี่ยเฮ้ยเจ้าน้องเป็นใครมารับของพี่ทำไม
ใครน้องคุณ
ฮะว่าไงนะ
มันตกมา
รีบไปตรงนู้นเลย เอาอันนี้มาด้วย
มันตกมาตรงนี้เลย
โอ้ยเห็นไหมเนี่ยมันมองแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาซ่าพี่เมา
เห็นไหมเจ้าน้องดีไหมอย่างเงี้ย
ไม่ดี
เฮ้ยคนอื่นอิจฉาเราไม่ดีเหรอถ้าเก่งแป่งก็เอาไปชี
ดูนะ
แน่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 แบบนี้ต้องบูลลี่
แน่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 ตัวเต๋มันจอมกวน
กดเลยน้อง เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอยากโดนกระทืบเหรอรู้จักพี่โตเตะจอมกวนไหม
เมาเมามันจะกระทืบแป้งแล้ว
รีบวิ่งไปเลยนะ
แน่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 เจ้าแป้งจะโดนทืบ
เมาเมาเมาเมื่อกี้มันจะกระทืบแป้งอ่ะ
แล้วเมื่อกี้แม่ตัวไหนบอกว่าเก่งอ่ะ
สรุปใช้ไม่ได้สักคน
เฮ้ยเมื่อกี้ว่าไงนะไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเจ้าน้องพอกำแก้มพอ
เฮ้ยหัวผม
เออก็ใช่ไง เฮ้ยอีกแล้วนะที่ไหนพี่โตลงมาเฮ้ยอีกแล้วจำไว้นะเฮ้ยไม่มีปัญญาก็ได้แต่ดูได้แต่มองนะ ต่อไปตาเองข่มขู่และบูลลี่
ครับ
เริ่มได้เลยเจ้าน้อง
จำไว้นะมีตังเป้าถ้าไม่มีเอาตังชาย
โอ้มาเวรวยทั้งนั้น ลูกน้องผมอาจจะตลกแต่พี่ไม่ตลกนะเฮ้ยเข้าใจปะได้แต่มอง
มองแต่ได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยไปไปไปวันนี้กลับ
ชอบบูลลี่คนอื่น
เจ้าหน้าย่น
จำมาไว้เลยนะจำกันมาแบบนี้ ไม่เป็นไรนะแผงปกป้องอะไร
แน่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 พี่โตจะยิงหนม
แน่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 ขอบคุณมาครับพลี
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
บูลลี่คนอื่นนิสัยไม่ดี อี พี หนึ่ง
บูลลี่ฉันทำไมอ่ะ ฉันก็ไม่ได้ทำ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ